หากเรามีศีลแล้วกำลังฝึกสติสมาธิ แต่ยังอยู่ในระดับที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล ภพชาติจะสั้นลงไหมคะ หรือพอเกิดใหม่ก็ set zero จำนวนชาติเท่าเดิม
คือการมีศีลหรือไม่มันไม่ได้อยู่ที่การสมาทานศีล เราสมาทานได้มะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ แล้วก็ว่าไปละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม อันนี้เป็นเพียงการตั้งเจตนาว่าเราจะรักษาศีล จะมีหรือไม่ก็ต่อเมื่อเวลาเกิดคนที่เข้ามา ทำอะไรให้เราโกรธนี่เราจะไปทำร้ายเขาหรือไม่ เห็นในสิ่งที่เราโลภแล้วอยากจะไปขโมยของของเขามาหรือไม่ อันนั้นต่างหากคือการมีศีล เรายังไม่รู้ ในขณะที่เราสมาทานศีลแต่ถ้าเรายังไม่เจอเหตุการณ์ที่มาล่อใจเราพูดง่ายๆเราก็ยังไม่รู้ว่าเรามีศีลหรือไม่ถ้าเราไปเจอเงินของคนอื่นเขาตกทิ้งไว้เราเก็บเอามาใช้เองหรือว่าจะเอาไปคืนเจ้าของอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไปคืนเจ้าของก็แสดงว่าเรามีศีลเราไม่ต้องการเงินของคนอื่น เงินไม่ใช่ของเราเขาไม่ได้อนุญาตให้เรา เราก็เอาไปคืนเขาถ้าไม่รู้เจ้าของอยู่ที่ไหนก็วางเงินไว้ตรงนั้นน่ะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมัน เป็นต้นเนี่ยถึงจะรู้ว่าตนเองมีศีลหรือไม่คนเขาถามอะไรเราแล้วเราพูดโกหกหรือไม่อันนี้ก็จะรู้ว่ามีศีลหรือไม่มีศีล ไม่ได้อยู่ที่การสมาทาน แล้วจะถือว่ามีศีลเลยโดยอัตโนมัติการสมาทานนี้เป็นการแจ้งเจตนารมณ์ ความตั้งใจว่าจะรักษาศีลเท่านั้นเองแต่จะมีหรือไม่นี่อยู่ที่การรักษาเรารักษาศีลนี้ได้หรือเปล่า